ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ ผมพี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุน ก็โหขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยเนาะที่เข้ามา ก็ feedback ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะก็ในรุ่น 6 เนาะก็คือ ก็ Final Call ก็จบไปแล้วก็คือก็ตอนนี้ก็ปิดรับสมัครนักเรียนรุ่น 6 แล้วเนาะก็ อยู่ด้วยกันยาวๆเลยฮะจนถึงสิ้นเดือนตุลาแล้วก็ ถ้ามีโอกาสอีกก็เดี๋ยวอาจจะดูรุ่น 7 ต่อเนาะรุ่น 7 ต่อเลยก็อาจจะเป็นเดือนพฤศจิไปจนถึงเดือนมกราหรือกุมภาเนาะเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงพอดีช่วง กุมภามีนาเดี๋ยวภรรยาใกล้คลอดเนาะก็ อาจจะ วุ่นวุ่นวุ่นหน่อยหนึ่งทีนี้ สำหรับคนที่เป็นกลุ่มนักเรียนเนาะ ในไลฟ์กลุ่มเราก็จะมีการประชุมแผนการเทรด ทั้งระหว่างวันแล้วก็ ในระหว่างวันเนี่ยผมจะมีแผนการเทรดแชร์ให้เนาะแล้วก็จะส่งเข้าไปในทั้งไลน์กลุ่มนักเรียนแล้วก็กลุ่มคนเปิดพอร์ต ส่วนคนที่ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนักเรียนเนาะก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์จากช่อง YouTube ตรงนี้เนาะช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ ลิงก์ที่ผมทำคลิปให้เนาะก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างตรงนี้ สนใจเปิดพอร์ตกับ XM เนาะก็คลิกเข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็ เปิดบัญชีเข้ามาได้ แล้วก็แจ้งมาทางผมได้เลยเนาะว่า อาจารย์ครับเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วก็ โอนเงินเข้าพอร์ตแล้วก็แจ้งผมมาแล้วก็ เงื่อนไขก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรเลยเนาะก็อย่างน้อยก็คือมียอดเทรดกับทางช่องก็คือทาง IB ของทางช่องด้วยเนาะ ก็ ส่วน ในไลน์กลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะก็จะมีแผนของ BTC ของทางอาจารย์พีทก็จะมีการแชร์เข้าไปในไลน์กลุ่มด้วยเนาะก็ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยเนาะก็เดี๋ยวไปดูแผนแท่งเขียวยาวแล้วเอาดูที่ body ดิ โอ้โห
อืมตรงเนื้อมัน
แบบ ปริมปริมเลยเนี่ยปริมปริมเลยตรง 1772แล้วก็ตรงนี้เป็นแนว
อืม ตรงเนื้อมัน
point of control ด้วยนะ โซนเนี้ยเป็นแนว
ใช่
point of control ด้วยเพราะฉะนั้นเฮ้ยถ้ามันจะลงแรงๆนะมันควรจะปักลงมาแล้วก็ วืดเลยวืดลงมาเลยเนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็เจอแท่งเขียวเอ้ยเจอแท่งแดงใหญ่ๆแบบนี้ นั้นในไอเดียของ1ชั่วโมงยังไม่เล่น oversold นะ ในไอเดียของชุดนี้คือ1ไอเดียของ1ชั่วโมงยังไม่เล่น
ค่ะ
oversold แล้วก็มันมีการยกขึ้นมานิดนึงแต่ไอเดียของ30นาทีคือมันเล่น
โอเค
hidden bull เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เล่นอะไรแล้วฮะเล่น overbought
จารย์แต่หนึ่งชั่วโมงก็ทำ hidden bull ที่ RSI ปะ
ไหน
น่ะมันจิ้มอะ RSI อันล่าสุดอะ
อ๋อ
มันไม่
อันนี้ใช่ไหมพี่มองอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ไม่ไม่อย่าไปงงกับรอบนี้อย่าไปงงกับรอบนี้ คือ การย่อลงมาชุดเนี้ย ใช้รอบ Sto มันจะชัดกว่า
อืม อืม
ใช้รอบ Sto จะชัดกว่า ถ้าจะดูรอบ RSI อยากให้เห็นแบบชัดๆอ่ะ ถ้าเห็นชัดๆโอเคน่าสนใจ
อืม
น่าสนใจ ทีนี้อ่ะ ตอนเนี้ยเราเห็นแล้วว่ามันมีการปิดหลุดตรงนี้ถูกไหม
อืม
เพราะนั้นยอดที่เราจะใช้ก็คือใช้ยอดที่1780กับไอ้ตรงแท่งอะไรฮะ
อืม
ตรงแท่งของ H1 นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้1777นี่แหละ
อืม
เราจะเล่น sell ตรงนี้
อ๋อ1777ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ1777ถึง1780เราจะ sell เราจะ
หนึ่งสอง
sell โดยที่ถ้ามัน overlap ขึ้นมาปึ๊ก ใคร
นะ
ใครดอดาวได้อยู่ที่ว่าพอร์ตเราใหญ่แค่ไหนนะ ถ้าใครดอดาวได้เท่าไหร่ก็
อ๋อ
ลองวาง money management กันดู คือมองว่าไปได้เต็มที่ไม่เกิน85ไม่เกิน85แต่ถ้าเกิน85ยังไงก็
อืม
ยอม
อืม
ยอมนะ ยอม บล็อกไปก่อนก็ได้ฮะ แล้วก็แต่ว่าถ้ามันปุ๊บแล้วก็มันวกกลับมา เฮ้ยกล้าเอา
อืม
sell ตามลงมา
เอาของคืน
ใช่กล้าเอาของคืนนะ ก็คือกล้า sell คืน คือไอ้บล็อกอะช่างมัน ปล่อยให้มัน hedge ไปคู่นี้ปล่อยให้มัน hedge ไป เรามาทำกำไรคู่นี้ เรามาทำกำไรไอ้ sell ไม้หลัง
โอเค
ประมาณนี้
เข้าใจ
เราจะ sell โซนนี้ จะ sell โซนนี้ ไม้สองใครจะ
อืม
sell แถวๆโซนนี้ก็ว่าไป ไม้สองนะ แล้วแต่ว่าถ้าเบรก85ปุ๊บ มาแบบทรงยืนได้
ไปไหน ไปไหนล่ะ
ไม่ นู่นเลย1802เลขเดิม <laughs> จำได้ใช่ไหม
อ๋อ เราจำได้1802ก็คือเป้าไก่
เออ 1802ใช่1802
อืม
เพราะนั้น โซนล่างโซนล่างและโซนล่างล่ะโซนล่างเราจะใช้โซนไหนเป็นแนว TP เกิดว่าถ้ามันขึ้นมาโซนนี้จริงๆปุ๊บแล้วก็มันย่อลงเลย ไอโซนนี้เนี่ยไอโซนนี้เนี่ยเท่ากับว่าวันนี้มันเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
อืม ถูกต้อง
ไอก้อนเนี้ยมันเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว เหลือก้อนนี้เห็นไหมเหลือก้อนนี้นี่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  ไอ้นี่คือ key อะไรฮะ key bullish ที่เป็นอะไรเอ่ย Morning Star เพราะนั้นเป้าในการลง
ใช่ ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะอาจารย์ถามนิดนึงไส้เดียวเนี่ยเคลียร์หมดเลยเหรอ
อือฮึ
ไอ้ไส้ข้างบนเนี่ย
คือ
ถือว่าเคลียร์แล้วเหรอ
มองว่ามันเป็นการลงมารับแล้ว คือเราไม่รู้หรอกว่า ไอ้ที่แตะแตะแล้วก็มันเด้งเนี่ย ออเดอร์มันเยอะขนาดไหน
อ่าฮะ
เออ
อ๋อ
บางทีลงมาปุ๊บ1,000หลอตปักลงมาตรงนั้นเคลียร์หมดเลยนึกออกไหม
อ๋อคือเราไม่รู้ volume ไม่รู้นั่นแต่รู้ว่ามันมาแล้ว
ใช่ใช่เราไม่รู้ ใช่
แล้วก็ตั้งสมมติฐานว่าเคลียร์แล้วว่างั้นเถอะ
อ่าฮะเราวางสมมติฐานไว้ก่อน อ่าฮะ
โอเค
เพราะฉะนั้นไอแนวล่าสุดเลยก็จะเป็นโซนนี้ เนี่ยเป็นโซนนี้
อ่า Morning Star
เป็นโซนของ Morning Star เราจะวาง trade setup ของฝั่ง buy อยู่โซนนี้
ครับผม
นี่เห็นไหมแท่งก่อนหน้าของแท่งล่าสุดแท่ง low ก็คือตรงนี้
อืม
ปึ้งแล้วก็ใช้ตรงเหนือ ตรงนี้เห็นไหมก็จะเป็น 62ถึง60ก็คือจริงๆก็คือเป้าลงของเมื่อวานนั่นแหละแต่จริงๆมันก็มาไม่ถึงเมื่อวาน
อืม อืม
เมื่อวานก็คือมันโคตรนิ่งหน่องนิ่งหน่องนิ่งหน่องอยู่โซนนั้นคือยังไงก็
เป็นที่ 66
เล่นเล่นเล่นถือสบายๆไว้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเป็นตรงนี้แหละตรงนี้แหละจะเป็นโซน โซน TP โซน TP ของเราหรือมองเป็นเป้าไกลก็ได้นะ
โอเค
ก็คือจากตรงนี้เนี่ยจากณปัจจุบันเนี่ย1775 มาถึง 1760 1762 นี่ก็ประมาณ
ครับ
12 ถึง 15 เหรียญนะ เฮ้ย เยอะอยู่นะ
ได้เยอะ
คือเมื่อเช้าอ่ะน่าจะได้กำไรมาแล้วแต่ไม่รู้แหละว่าใครได้เท่าไหร่แต่ถือว่าก็ถือว่าได้กำไร
Yeah.
แล้วก็จากชุดอีกชุดหนึ่งก็คือประมาณ1 1 1 7 7 1 1 1771 something แถวๆตรงนั้นอะตรงที่บอกว่ามันเป็นแนว point of control อ่ะก็น่าจะได้กันอีกรอบหนึ่งก็ตีว่า3
อ่าหกกว่า 68 อืม
4 5เหรียญอ่ะผมว่ามีอ่ะตรงเนี้ย
อืม
ก็ทีนี้แหละก็จะอยู่ที่ใน cycle ตรงนี้แหละว่า เนี่ย30นาทีเนี่ย BOS เมื่อไหร่ ตอนเนี้ย BOS แล้วนะ
อืม
แต่ดู15นาทีนะ เนี่ย15นาทีพร้อมหักหัว แต่ว่ามันจะมีเป้าอยู่ มันจะมีเป้าของ bear div ของมันไอ้ bull div ของชุดนี้ ชุดนี้นะ อ่ะวัดไปเลย
ค่ะ 15นะ
เนี่ยประมาณ 1779 ถึง 1781 ก็คืออยู่ในโซนตรงนี้แหละ อยู่ในโซนตรงนี้แหละ
เออตรงนั้นแหละโอ้อาจารย์ขอโทษนะขอก๊อปหน่อย
เออ
ไอ้ตรงนี้แหละจะได้จำไว้979กับ81นี่คือ
อ่าฮะ
sell ไปเลย
อือฮึ อือฮึแล้วก็เห็น 261.8ไหมเห็นไหมมันจะไปสอดคล้องกับอะไรฮะ
ได้นะ เห็นครับ
เออ มันจะไปสอดคล้องกับ
85 ไง ไม่น่าเกินไอ้85เนี่ย
1785พอดี ใช่ไม่น่าเกิน
โอเค
โอเค ก็
สาม
แผนจะประมาณนี้ก็มองว่ามันจะดีดปักอย่างนี้ก่อนปึ๊กแล้วก็อะไรฮะ
ได้เลย
แล้วก็ค่อยลง อยู่ที่ว่าจะลงแรงหรือเปล่าก็ต้องมีข่าวมา
อืม
support นะ เออต้องมีข่าวมา
ครับ
support อ่ะแผนก็ประมาณนี้